สวัสดีนะครับผมทำการนะครับวันนี้อยู่กันในเกมกาหน้า Free Fire วันนี้ก็อยู่กันในโหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับครับก็ มาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งก็ถ้าผมขอให้ท่านผู้ชมนั้นอ่ะนะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะไม่เปิดมาแล้วกันนะคะท่านผู้ชม โอ้ what the fuck กูวิ่งมาได้จังไงโอ้โอ้โหแหลกแหลก โอ้ เน็ตผมก็ไม่ค่อยแรงมากก็ เห็นถ้าเห็นผมปิงก็ไม่ต้องสงสัยนะครับก็ ถ้าผู้ชมเห็นผมผมปิงก็ไม่ต้องสงสัยครับเน็ตกูกาก มากับคนโหดดีกว่า มากับคนโหดดีกว่า แพ้แพ้สองมาเลยแพ้หนึ่ง แพ้หนึ่ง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  ตาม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  โอ้ยโอ้ยดื้อโอ้ยเย็นขี้มันอยู่บนนี้ก็เป็นกลุ่มก้อนเลยลงแป๊บ ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย โอ้นี่นี่นินจาจริงๆไม่ ไม่โอ้ ไม่ก็มายิงหัวเป็นด้วยท่านผู้ชมโอ้จะตายในวันนี้เลยครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมรอจากตรงนี้ด้วยแจ๊ ปืด ปืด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  มาเอามา ยี่ขอแค่สองคนเอง โอ้ยทำไมกูมาเฟซให้ดิเซิร์น เฮ้ยกูมาโชว์กากเป็นไงผมผมผมกากไหมครับท่านผู้ชมว่า ใครผมใครว่าผมกากช่วย กดไลค์ครับอือใครว่าผมกากช่วยกดไลค์นะครับ เฮ้ย อืมฉัน ทำอะไรก็ไม่เป็น กินไม่ได้ไม่มีอะไรเลยเลย ทำไมชีวิตมันกูมันชั่วร้ายจังเลย ไม่ถนัดเลยว่ะ หืม ขอล่างระวังนะ ไม่ จะมันจะเพื่อนกูตายอืออือ ตาย เอ้ยเดี๋ยวดูเนี่ย เรียบร้อยฮ่าตาย ขอนะจ๊ะย่า โดนไปเลยวู้ สุดจัดประหลัดเกนขี้ เออ เออตังกู ลูกซองลูกซองฟรี ซองฟรีเอาไปลูกกระสุนเอาไปลูกกระสุน ซองฟรีตรงนี้ลูกกระสุนครับ เหยียบเพื่อน ผมสายซุ่ม แตก ว้า กูก็แตก มันแตกกูก็แตกลองคิด แตกไปหนึ่ง สวยพี่สวย อ๋อ มาดี มาดี มาดีหัวมาดิ ยิงแล้วต้องแตกเลย สวย แตก ไม่ได้มายิงหัว <laughs> มาอัดตัว สุดจัดวันเนี้ยมาอัดตัวล้วนๆอ่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนปืนชาร์จ เยี่ยม บอกว่า เยี่ยม โอ้โอ้ใครแชทมาโอ้ โอ้ เราแชทมาตอนนี้ ครับ พวกเราอยู่ข้างล่างดีกว่า ไปดูไปดูไปด้วยกูกลัว อือ อือหัวแตกไป อืออือ มึงบังกูทำไม ไม่ไปแล้ว เฮ้ยตามไอ้วอมึงเชิญมาหาพ่อมึงนะ โอ้กูตายอย่างนั้นก็ก็ดิเซิร์ตหัวไปหนึ่งเม็ดแล้วกัน เออดิเซิร์ตหัวไปหนึ่งเม็ดเรียบร้อยตาย เฮ้ยคุณไม่ เราจะตายแล้วกัน ดิเซิร์ตไว้ก่อน เรียบร้อยตัง ไม่มีเลยวันนี้กูต้องกินมาม่า ตากลางชากินมามา เฮ้หาเงินมาได้เท่าไรก็เอาแต่กินมามา เฮ้มีสุขมีทุกเงินเดือนออกแล้วก็กินมามา เฮ้มึงจะแชทหาพ่อมึงหรือไงแชทมาทำเพื่ออะไรไม่อยากหาแชทแล้วเว้ย แล้วกูจะยอมอ่ะ ใจพร้อม ข้างหลังดอกก็แขว กลัวแล้วข้างหลังมา โอ้ยเวทเอ้ย อย่างน้อยก็ต้องมีปืนใช้ไว้ในมือบ้าง ไป วอร์มเสร็จแล้ว ย้อนกลับเด้งด่วน ไปโน่นกันหมดเลย วิ่งสิวิ่งวิ่งไปไป ว้าว ไอชื่อนี้แล้วเหรอ ไอ้คนนี้เนี่ยนะ อุ้ย ช่างแม่งเลยโอ้ยเพื่อน มึงคนเดียวดิ ยิง ยิง ผิดไม่โดน ไม่โดน ตาย ไปที่เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ โอ้ my god ทำไมชีวิตฉันมันโชคร้ายอย่างนี้ ไม่ คิวน้อยสุดแล้วอ่ะหาเองอ่ะ โอเค ขอกราบบ๊ายบายทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ